เมื่อพี่ ONAMO กับพี่บลูชาร์คไปท้าแก๊งประกาศสองต่อสี่แพ้หน้าขาวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
โอเคท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมจะมาสองสี่กับบูชาร์ก vs แก๊งปากัด ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับครับ
คุณคุณยอมรับแบบว่าเป็นแก๊งปากัด
ครับครับ
ครับ
โอเค
แก๊งปลากัดเด็ก
กัดจนตายเลย
แก๊งปลากัดมันก็กัดคุณได้นะครับ
อ่า
แค่ขอบูชาได้แค่นั้นแหละ
คุณ อ่า คุณชาร์กคุณมีอะไรจะบอกก่อนจะจะแข่งไหม
เอางี้ไหม ถ้าไอ้แกงประกาศแพ้อะ
อ่า
เลิกเล่น Free Fire ไปหาประกาศต่อได้ไหม
ได้
จัดไป
ได้ได้ถ้าคุณแพ้
อ่าถ้าคุณแพ้พวกคุณอยากให้ผมทำอะไร
เอารหัสไม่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 แก้ผ้าวิ่งรอบบ้าน
อ่ะว่ามา
เอาชาร์กเอาไง
หาว่าไหนหลบเกมทิ้งเลยเด้
แกพาวิ่งรอบบ้านเลยเหรอ
เอารหัส
เอาอีกอะถ้าผมแพ้ถอดเหลือแค่กางเกงตัวเดียว
ได้
แล้วก็วิ่งอ้อมบ้านแล้วก็ลง TikTok
ได้
ได้ครับ
โอเค
โอโอ
ได้
อย่าแพ้นะ
โอเคฮะ
เสียหายหนักนะ
เออ เราบิดไม่ได้นะนี่ชาร์กเราบิดไม่ได้กูก็จะทำนะถ้าแพ้
เป็นลูกผู้ชายนะครับ
ตามมาท่านผู้ชมถ้าผมแพ้ผมแก้ผ้าวิ่งรอบบ้าน แล้วก็ถ้าเขาแพ้ลบเกมทิ้งแล้วไปหาประกาศซะ
เมียแพ้นะโอโอ
ไม่ได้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 
ศึกศึกนี้เสียหายหนักนะถ้ามึงแก้ผ้าวิ่งรอบบ้านอะ
บอกมึงเข้าออกเลยครับผมยิงไม่ตายตอนนั้นน่ะผมยิง
โอเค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 
เออยิงไม่ตาย
ไม่ตาย
เชียเอ้
เนี่ย
ยดู
โอพร้อมนะโอสู้นะ
พร้อมนะครับ สู้สู้สู้
โอสู้ไม่สู้
สู้
ไป
ไม่
เต็มเท่าไหร่ร้อยเต็มล้านเหรอ
ลองหนึ่ง
ไหว
ลองหนึ่งแล้วนะครับน้อง
แดง
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยชัก
ยิงพื้นเหรอเป็นไง
ไอ้ธันวามันยิงคมยังวะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ลองสอง
สวยโอสวยโอเรากูสองคน
เฮ้ยมันช้าอย่างนี้ตอนโดนยิงหัว
ลองสองแล้วน้อง
เล่นขวาอย่างเดียวเล่นขวาอย่างเดียว
เอาหน่อยเว้ยไอ้ช้างไปไหนอ่ะ
ตายแล้ว
ตายโดนธันวายิง
อุ้ยแดง ไม่รู้จะเป็นอะไร
แดง
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ยิงคมแล้วโอ้พันยาพันยาโอโอโอ
เฮ้ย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 ไอ้ช้าง
โอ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 
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
โต้กดตายไงโต้ โต้กดตาย
มันขวาง
โอ้ หมดแล้ว
รอ
เฮ้ย
กระสุนไม่ออก
มาดิ มาดิทัน
ทันไหวทันไหว
เหลือพี่กับน้อง
เอาแล้วไง
ไหวเว้ยทัน
ทำไมเคยเผาฝัง
เออ
โอ้ย
แดง
แบตสิบเปอร์เซ็นต์
แดง
โอ้ย
นี่ไง นี่ไง มาดิ
เราจะแก้มาแล้วจ้า
มาดิมาดิไอ้ชัก
กูกลัว
ก็ก็กลัวไม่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 
ซ้ายมาดูซ้ายหน่อย
เออซ้ายซ้าย
ว่าง
หน้าไงว่า
เป็นไงปากดี
ลอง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 หนึ่งลองหนึ่ง
แล้ว
น้องๆเงียบหน่อยนะโดนยิงก็เงียบหน่อยนะ
ทันทันทันมาช่วยหน่อยซ้ายซ้าย
โต้โต้อุ้ย เพิ่งเอาไอ้บูชาก่อนเอาบูชาก่อน
เฮ้ย อะไรวะ
ได้น่ากลัวจังเลย
เอา
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
สวยสวยสวย
ลงสองลงสองลงสอง
โอ้ย
สวน
ไอ้ช้ามาดิเหลือทันคนเดียวเหลือทันคนเดียวตัวแบกตัวแบกหมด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 
สวยสวย
เดี๋ยว ไอ้ช้ามึงอย่าเป็นภาระนะเว้ยกูไม่อยากแก้ผ้าวิ่งรอบบ้านนะเว้ย
เออใช่
เออเออกูตั้งใจเล่นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็ได้แก้ผ้า
ไอ้ทันล่วงไอ้ทันล่วง
สวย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 
ใครมาตั้งบนดักหน้าถูวะเอ้ยเรียนว่าหน่อย
โอ้ยกูตกทันโอ้ยกูโดน
ตายพี่โอตาย
โอ้
ชิบหายแล้วโอโอโอ
ตกว่ะไอ้ช้าง
เหลือบู
เฮียโอโอ
เหลือบูชาคนเดียวเหลือบูชาคนเดียว
มึงอย่าล้มมวยนะกูต้องแก้ผ้ากับมึงเลยนะ
เออกูรู้อยู่
เหลือไก่เหลือไก่ตัวเดียวเหลือไก่ตัวเดียว
จับไหว
โอ้ย
ไก่เหรอ
เอ๊ะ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 
โอ้ยติดไอ้วอติดบัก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 
สวยชักสวย สวยชัก
แชมป์ก็เล่นได้ของ
ชักตัวเดียว
เตอร์
ชักตัวเดียว
อันนี้เออกูไม่ทำให้มึงผิดหวังอยู่แล้ว
ก็เล่นโทรศัพท์
โอเคไอเตอร์ไอเตอร์ไอนี่ไอเตอร์ไอนี่ไอเตอร์ เตรียมตัวลบเกมนะครับ
เกาะเกือบหาย
นาวายิงหัวหน่อยก่อนกับหายโอ้ย
ยังยิงไม่ออกเลย คนตายไม่มี
ของหายหรือหมวกหายนะ
ไอ้หน้าลิงเอ้ย
เอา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 ด่ากูนาลีเฉยเลยเอา
อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
หลังเข้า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  ชาร์กโดน
มึงมึงระวังธันวาธันวานี่ตัว
อุ้ย
ล่วง
ไม่โดนได้ไงวะ
วิ
โอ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 อย่าตายนะโอโออย่าตายนะ
ไอ้ชาร์กอยู่ไหนวะขอมาหน่อย
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ตัวหน่อย
อุ้ยตัวแตกจุบก่อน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 
เออเออโอเคโอเคโอเค
หัวหัวหัว
โอ้ตัวแตกเลยชุบก่อนไปชุบนะ
ผสม
ผสมหมวกรถที่ไหนดูดิดูดิ
ผสม
ดูก่อนหมวกยังไม่ลบเลย
ไอโอโอกูจะตายวะ
เปิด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 
ไอ้วออะไรวะ
เออเปิดแล้วเปิดแล้วดูดูหน่อยมันมันมันตัวน้องมันตัวน้อง แบงค์
โอ้ อุ้ย
โอ้กูตาย
ไอ้ช้าทำอะไร
สวย
แม่งอัดตัวแจ้งความมาได้แบบเนี้ย
วะเนี่ย
อ๋อเน็ตกาก
อุ้ย
นะ
สวย
โอ้อะไรเลยนะสวยโต้
โอ้ยออโต้
แดงเสือกแดง
อะไรอะช้างมาเล่นอย่างนี้เลยอะ
ว่ามีไว้โต้
ถ้าถ้ากูเป็น
แดง
ออโต้ครับไม่เกี่ยวนะ
มึงนะ กูไล่มันออกจากบ้านไปแล้วเล่น
เออนี่ผมไม่เกี่ยวผม
ผมไม่
แบบเนี้ย
ไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวนะมันเล่นมันเล่นอย่างนี้อยู่แล้วไอออโต้อะ
มึงเก็บเสื้อผ้าเสื้อของออกไปเลยนะเว้ยเล่นอย่างเงี้ย
เออมึงต้องเป็นรหัสเน็ตด้วยนะเดี๋ยวไปแอบเล่นเน็ตฟรีนะเว้ย
ลองหนึ่ง
สวย
ลองสอง
โอ้ ไม่ยิงหลังไอ้วัวเลย
ธันวาอยู่ไหนวะน้อง
ลองสาม
เอ้ยธันวาอยู่ไหนในเนี่ยข้างในเนี่ยโกดังอ่ะ
ไหนโกดังโกดังไอ้ทันอยู่โกดัง
กูเหลือทางคน
มาแล้วมาแล้ว
เหลือทันคนเดียวตัวแบกเลยเนี่ย
โอ้ไอแพดก็มีนะ ไอแพดก็มี
มาดิทันมาดิทัน
แดง
ไว้ชักแดง
วิ กูจะตาย
หมด
สวย โอ้โอเก็บหมดเลยเหรอ
โอ้ ยำไรไก่ไก่ไก่ยำไรไก่
ชักอ้อมขวา
หน้าลิง หน้าลิงเลย
มา
เรียกว่าบู
ไอ้แก๊งประกาศมาดิ
ลองหนึ่งไอ้หลังล่วง
ไหว
ลังเอ้ยลังลัง
อยู่ตรงหอนาฬิกานะอยู่ตรงหอนาฬิกานะมาแซฟอยู่นะระวังนะ
ลองสองลองสอง
สวยสวยสวยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าบันไดบันไดเลย
เหมือนโปรเลยพี่โอ
เออใช่ไหม แดงแดง
อุ๊ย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 
ลองสาม
สวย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 แต่ทำมาหน้าผมทำมาหน้าผม
ล่วงสี่ ล่วงสี่
ไหวครับไหวไหวเนี่ยตัวตัวฟรีเลยเนี่ย
แดง
เอ้ากูตายโอ้ฝากด้วยเด้อ
โดนตัวฟรีค่ะ
มาดิเด็กป สี่ มาดิ
ฮะมันวาร์ปได้เลยเหรอ
เอ้ยจบเกมนี้พวกมึงเตรียมไปเก็บประกาศเลยนะ
ลิงหัวเราะ
เอ้ยอย่างนี้ผมว่าเปลี่ยนเป็นให้เขาแบบวิ่งแก้ผ้าเหมือนเราได้ป่าวะ ลองหนึ่ง
โอ้ย
ตัวสอง
ทำไมพี่เขาว้ามาได้วะ
เออ พี่โอเป่า
ว้าว้า
เหลือธันวาเหลือธันวาเหลือธันวา
เฮ้ย
แตก
คุณโดนไอเตอร์ว่ะช้างฝากได้ช้างสองหนึ่ง
เออเออเออกูเองกูเอง
ช้างเอาหน่อย เฮ้ยใครจับทนายอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยผมผมซื้อมาผิดไง
อ๋อทิ้งด้วยทิ้งด้วย
โอ้โอ้กูหลุดโอ้กูหลุดกูหลุดกูหลุด
ผมไม่มีปืนผมขอเล่นนะ
ไอ้ช้างหลุดไอ้ช้างหลุดเอาช้างช้างช้างหลุดช้าง
มาเก็บศพพี่โอมาเก็บศพศพพี่โอ
แน่ผมไม่ตายก็บุญละ
เฮ้ยใครแม่งเล่นสไนวะ
เฮ้ยเล่นอะไรวะเฮ้ย
ไม่มีไม่มีปืน
แดง
ล่วง
อะตัวอ้วนตัว ว่าตัวไม่เป็นไรไก่
ตัวอะไร เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเราชนะแล้วเว้ย โจกซ้ายเฮ้ย
โอ้โดนได้ไงอ่ะ
มาดิ
โดนได้ไงวะ
โอ้โอนะโอ้นะโอ้นะโอ้นะต้องลบเกมทิ้งนะโอ้นะ ตัวไหนวะชัก
ลงข้างกำแพงของผมตัวนึงอ่ะ
หลังคาหลังคาทันเล่นหลังคา
อย่าได้เวลา
อาจจะเล่นหลังคาเพื่ออะไรดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่พี่พี่ข้างบนข้างบนมึงเห็นไหมน่ะ
ดาวดาวเกียร์เกียร์นั่นดาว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 
ไอ้ไอ้หลังมาหลังมาหลังมา หลัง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 
โอ้ยโดสไนเอ้ยเล่นสไนเบอร์ไรเอ้ยชุบก่อนน่ะไอ้ช้างมันชุบมันไปเล่นสไน
โอ้โหเป็นร้อยเลยไอ้เหี้ย ล่วงล่วงล่วงโอ
เอ้านึกว่าจะไปชุบ
เอ้ยเหลือเหลือสไนเหลือสไนตัวไอ้
ล่วงโอล่วงโอ
นึกว่าจะไปชุบ
นี่ไง
ว่าจะให้ชุบ
อะไร
ไม่ผมยืนนิ่งเพราะนึกว่าจะไปชุบ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวลูกแขนคุณมันเล่นสไนก่อนมันเล่นสไนก่อน
อะไร
อะไร
อ่ะ
ช่วงนี้ร้อนเหรอหน้าฝนไม่ใช่
ฮะ
เอาชิบหายละ
ไอ้ชาร์กชิบหายแล้ว
โอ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 ไม่น่าพูดเลยอ่ะ โอ
มาเล่นสไนตัวหนึ่งนะเว้ยสวยชาร์กสวย สวยชาร์ก สวยชาร์ก เอ้าเฮ้ยชุบกันทำไมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันอ่ะ เมื่อกี้มันทำอะไรกันอ่ะ
อย่าร้องครับอย่าร้อง
โอ้
เอ้า
อะไรอ่ะ
ผมไม่ได้นะไอ้ทันมันช่วยผมเองผมปล่อยแล้วเมื่อกี้
อะไรผมไม่ได้ชุบ
ไม่เหลือยังจับสไนอยู่เลย
ร่วง
ว่าง
ไหว
พี่โป ว่าผมว่าพี่เซียนเนี่ย พี่เซียนเอ้ยแจมแจมอยู่ครับ
ไอ้ทันเหลือเหลือไอ้ทันเหลือไอ้ทันกับไอ้ลัง
เนี่ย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 
ว่าง ว่าง ว่าง
โอ้โอ้มึงเก็บหมดเลยเหรอ เฮ้ย ร่วง
ว่าง
พี่พี่กลัวกระสุนปืนมันแปลกๆว่ะเลือดกูหายเป็นข้อเลยมึงระวังนะ
ไปมันชุบกันมันชุบมันชุบกันมันชุบกันมันชุบกัน
เฮ้ยมันชุบกันมันชุบกันมันชุบกัน
เอาเอาใครระเบิด
อ่า
ใครระเบิดใคร
ได้
อะไรระเบิดระเบิดอะไรระเบิดอะไร
ระเบิด ใครระเบิดครับใครระเบิด
โอ้โอ้ระวังโอ้ระวังโอ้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 
เออมันมันไม่ไม่ไม่เล่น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 อะไรอ่ะไม่ไม่เล่นปืนลูดไม่เล่นปืนลูด
หัวแตกหัวแตก
หายแล้ว
โอ
หัวแตก้
มันเล่นปืนลูดไอ้ชาร์ก
ไอ้ยักษ์พี่ชัก
โอ
หัวแตก้
ช้า
นี่
มาดิไอ้ไก่มาดิไก่ นี่ไง นี่ไง
โอ้
นี่ไง
มันเล่นอะไรชาร์ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันสงครามโลกปะวะ
เฮ้ยมันเล่นอะไรอ่ะชาร์ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูหาอะไรไม่เจอตอนนี้เนี่ย
หัวแตก
โอ้โห
หาช้าไม่เล่นอะไรดิช้าเอ้ยเล่นดีๆเลย
หัวแตกหัวแตก
อุ้ยยังไม่โดน
เนี่ยยิงหัวเนี่ยเนี่ย
ลองหนึ่งลองหนึ่งลองหนึ่ง
เฮ้ย
หน้าจอกูขาววิ่งเลยว่ะ
ยังยังไม่ลบยังไม่ลบกูมาได้
เป็นไรเตอร์เป็นไรเป็นไร
สวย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  โอ้จบให้ได้จบให้ได้นะ
เป็นไรเป็นไรทานเป็นไรเป็นไร
เฮ้ย
ไอ้อะไรอยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้หลัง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 
หลังวิ่งเลย
เฮ้ยพันพันยาวะพี่พันยาก่อนสวยสวยสวย
เรียบร้อยแปดสี่ตรงเนี้ย
แดง
เฮ้ยมันชุบกันเหรอ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอา
โอ้โหเฮียตอนนี้ระเบิดควันเลยกู กูจะเป็นลมแล้วตอนนี้กูมองอะไรไม่เจอแล้ว
พี่เป๋ง
โอ้โอ้โอ้เหมือนตอนนี้กูอยู่ในสงครามโลกอ่ะ
เออกูมองไอ้ไม่เห็นแล้วช้างเอ้ย
งานงอกข้อ
อยู่ไหนวะพื้นที่รับลุ่มเนี่ย
โอ้โหเฮียขาวโพลนเลยตอนเนี้ย
โอ้ยช้างมาเล่นรูดเลย
อันนี้มันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าไหมเนี่ย
ขึ้นบนวะ
โอ้โห
โอ้ยช้ากูโดนแล้วช้ากูโดนลุม
ระวังระวังพี่พี่ซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาหน้าหลังโอ้โหเยอะเยอะจัดเลย
แดง
โอ้อะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
อยู่อยู่บนอยู่บน ด้านบน
โหดูมาเล่นดิช้าดูมาเล่นปืนดิช้า
โอ้โหเหี้ยกูตาย กูตาย
โอ้ ย
กระจอกจังอ่ะ
ยิงหัว ก็ยิงหัวนะ
เฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ก็ยิงหัวนะ
โอ้
กระจอกกระจอก
มันเล่นอะไรของแม่งวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เออกูมองไม่เห็นเลยเนี่ยมึงเล่นอะไรของมึงวะน้อง
ไม่ต้องมอง
โอ้
ดูดิมองไม่เห็นเลย
เหี้ยโอ้โห
มองมองไม่เห็นแล้ว
ข้าศึกบุกข้าศึกบุกแล้ว
พี่โออย่าทางซ้ายนะดิ โต้
ไอ้ช้ากูโดน ยิงมันหน่อยช้าอัดตัวกูแล้ว สวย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 
ตายตายตายโอตาย
ไอ้ไอ้บูชาชาไข่มุก
สวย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 
โอ้โหเหี้ยหมอกเต็มเลยอ่ะ กูมองทางไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
ไอ้หลังมาหลังมาหลังสวยสวยสวย
ตาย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 
กูตายเลยช้า
เอ้า
ช้าเมื่อเคยมันเลย
แดงแดง
ช้าโอ้
ไอ้โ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 อ้
โอ้ ช้าดูมันเล่นดิ
เออนี่ไง
งี้นั่นอย่างนี้ออกจากบ้านนะ
วิ
ไอ้ธันวาล่วง สามเลยจังหวะเนี้ย โอ้โอ้
ลูกทองชาร์จลูกทองชาร์จ
ไม่ชอบเลย
โอ้โอ้มึงเข้าไปมึงระวังตายนะ
เออระวังควันควันจะหายแล้วควันจะหายแล้วรอก่อน
ก็เพิ่มระเบิดควันอีก
มันเพิ่มอะไรระเบิดควันไปบอกเป็นเพิ่มได้ไงอ่ะ ช้าหน่อยก่อน
กูไม่อยู่แล้ว
มันเป็น โอ้
ทั้งระเบิดทั้งระเบิดอ่ะโอ้โหตุ้มตามตุ้มตามไปหมดเลย โอ้โหดูระเบิดดิโออะไรวะน่ะ
มันเล่นอะไรของแม่งวะ
มาเข้ามาเข้า
เฮ้ยกลัว เฮ้ยแดง
ลอง
สวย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 
กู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 โดนโดนไอ้หลังโดนไอ้หลังอ้อมไม่มาอยู่
เฮียกูกูกูวิ่งกูวิ่ง
กูวิ่งกูวิ่ง
แดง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 โอแดง
โอ้โหแบตหมด
ว่างว่างว่างเลยคนเดียวคนเดียวคนเดียว
เตอร์หมดไปเตอร์หมด
คนนึงหลุดคนนึงหลุดคนนึงหลุดคน้นึงหลุดใจเย็นใจเย็นมันหลุดมัน
โอ
เติม
หลุดมันหลุด
โอ้ยมันหลุดมันหลุดยิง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 มันหลุดมันยิงเร็วเร็วเร็ว
มันหลุดมันหลุด
หมดอะไรวะ
เร็วเร็ว
มันหลุดมันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียวมันหลุดมันหลุด
เอ้ยเอ้ย เอ้ ยมันมาแล้ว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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยมาดิมาดิ
เร็ ว
แบตหมดอ่ะ
แบตหมด
ช้า มา
แบตมันหมดพอดี
โอ้ เรามาหมดอะไรตาท้ายอ่ะ
แบตมันหมดแบตมันหมดพอดีคนดูโอเคครับมันต้องลบเกมทิ้งหมดทุกคนเลยนะเอาเอาเอามาก่อนเอาเอาชัก
เฮ้ยเฮ้ยเอาเหี้ยมันมาไหนน่ะเอ้าเฮ้ยมันวิ่งอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันวิ่งกลับบ้านเลยเหรอน่ะเฮ้ย
เอาเฉยช้ามันไปเลยช้ามันไปเลย
แล้วโอมึงไม่จับมันไว้อะมึงไม่จับมันไว้อะ
คนจะจับไงทันกูลุกมันไปเลย
โอ้โหเหี้ยแม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
เฉยมันบิดเราอะชัก เล่นก็เหลี่ยม
โอ้โโอ้โหดูมันเล่นอ่ะแก๊งนี้นี่กวนส้นตีนจริงๆเลยนะ
ว่าแล้ว
กูว่าไปไหนอะอุดรมึงมึงระวังตัวดีๆนะสี่คนมึงอะ
อืม แม่งกูว่าแม่งต้องมีเงื่อนงำอ่ะ
คือมันลบเกมปุ๊บมันมันวิ่งออกจากห้องมึงเลยเหรอ
มึงดู มันอยู่ในห้องมันเอาไปเลยแบตก็หมดโทรศัพท์มันเอาไปหมดเลย
โอ้โห
เจริญไหมล่ะ มันเล่นอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมาะสมไหมล่ะ เนี่ยคนดูต้องสามพันเนี่ยดูดูผิดหวังไหม
เออ
ลบแล้ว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 
ผิดหวังในตัวเขาไหมเนี่ย
ไหนมันมาแล้วมันมาแล้วเอามาแล้วเหรอโอเค
ดู ดูนะ
นี่ด้วยเห็นไหมเนี่ย
ดูนี่ดู
อ่ะแป๊บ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 ดูก่อนให้คนดูดูก่อน
นี่ เนี่ย อันนี้ Free Fire Max นะไอ้
ดูกล้องนี้กล้องนี้
อันนี้นะครับเกมนะครับเกม
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นหรอกเขาไม่เห็นหรอก
นี่ดูนี่
อุ้ยมันไม่เห็นเกมไม่มีอะไรนะนะ
ดู
โอเคโอเคน้องโอเค
ดู Free Fire Free Fire
อันนี้ในเกมนะ
น้อง
เตรียมลบ
เกมไม่มีอะไรนะ
โอเคโอเค
โอเคสองคนนี้ลบมันใช่ไหมเหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคน
ยังไม่มีอะไรนะคุณดู
แล้วทันลบยัง
ลบแล้วนี่นี่ดูนะครับผมกดเลยนะ
ผมลบแล้ว
โอเค
ในเกมไม่มีนะ
ลบแล้วนะ
ไปไปเก็บกระเป๋าแล้วก็
เอ้า
เก็บกระเป๋าแล้วก็ไปเอาถอดเสื้อผ้าออกไปหาประกาศซะ โอเคไหม ไปหาประกาศ
โอ้แล้วแบตมันจะหมดอะไรตาทาย
มาล้อมโยมาล้อมโยก่อน
อะไร
เฮ้ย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 
จับหน้าขาวเลย จับโยหน้าขาวเลย ดูซิของนิ้วตก
พี่โอหน้าขาวเลยพี่โอหน้า
อะไรหน้าข่าวเรื่องข้อหาอะไร
ข้อหาเกียร์
ไอ้ขาว
ไม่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 อย่าเล่นอย่าเล่นมั่วอย่าเล่นมั่ว หน้าข่าวอะไร
คีโบคี
ไล่เตือนเดี๋ยวมันก็หายครับ
คีโบคีโบ เฮ้ย
หลิว
เฮ้ย
อะไร คุณมีอะไรจะบอกพี่ช้างไหม แบบมีอะไรจะขอ
เลิกปากดียัง
อยากเจอเชิงน้ำแข็งว่ะ
มีมีมีอะไรจะบอกบอกมองกล้องนี้แล้วก็บอกพี่เขาว่า
ไอ้หน้าขาว
ไม่ก็พูดดีๆขอโทษพี่เขา
ขอโทษครับบูชา
ขอโทษครับ บูชาบูบูชา
เออ
แบตผมหมดใช้ใช้แรก
ไข่มุก
ทีหลังผมฟังพูดตามผมขอโทษครับพี่ช้าง
บลูเบอรี่เด็กร้อง ขอโทษครับพี่ช้าง
ขอโทษครับบลูทูธ
ทีหลังผมจะไม่ปากดีอีกแล้ว
ที่แรกเรายังไม่ปากดีอีกแล้วปากดีอีกแล้ว
หลังมันจะปากดีมากกว่านี้ครับ
อ่า พี่ช้างมีอะไรจะบอกน้องไหม
ไม่เป็นไรน้องพี่ให้อภัย
ไม่เป็นไรเนาะ
ที่อยากจะปากดี
น้องเขาบอกว่าไม่เป็นไรน้องพี่ให้อภัยทีหลังจะปากดี
ครั้งแรกผมจะปากดีอีกนะครับพี่
เข้าใจเปล่า
คันน่าจะปากดี
ไม่งั้นน่ะอายุเองจะไม่ถึงยี่สิบจะตายก่อน
อืมได้ยินไหม
แบตหมด
จะโดนพี่ก่อน
อืม
วันนี้เองโชคดีนะที่เองขอโทษถ้าไม่งั้นนะพี่ไปอุดรเลย
ขอโทษค่ะ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
โทษครับ
เหมือนเหมือนเหมือนมีเหมือนมีอะไรนะ เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ไม่นะครับ
มีอะไรจะบอกเขาจริงๆจังๆไหมแบบทีละคนเลยแบบเริ่มตั้งแต่ไอ้หลังเลยแบบมีอะไรจะบอกไปแบบจริงๆไม่ต้องแบบเนี่ยแบบความค้าในใจเลยอย่างเงี้ยมีอะไรจะพูดไหมพูดจริง
อ๋อ
ไม่มีครับขอก่อนได้ไหม
ๆคุยกับปูช้างเนี่ย
ขอก่อนได้ไหม
เอาขอก่อนเลยมาเลยเอาไอ้อ้วนขอก่อน อ่ะ
ขอโทษนะครับพี่บูชาครั้งหน้าผมจะปากดีอีกนะครับพี่ผมขอโทษนะครับ
อ๋อ อะไรนะกูขออีกทีดิอะไรนะ
ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
ขอโทษนะครับพี่บูชาผมครั้งหน้าผมจะปากดีอีกแล้วนะครับพี่ผมขอโทษครับ
อืมแต่ปากดีใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าได้ ไหนอีกคนนึงว่าไง
มีอะไรไหมธันวามีอะไรบอกไหม
เอานี่ก่อนเลย
เอาพีเตอร์ก่อน
จะบอกแค่ว่าแบตหมดเฉยๆหรอก
อ๋ออะไรอีกคนนึงอ่ะ
ล่าง
อะไรหลัง
บอกว่าอะไรดี
แล้วแต่กูจะมีอะไรจะพูดกับเขาก็พูดสิ
หิวข้าว
ครั้งหน้าเจอกันนะครับไอ้ไก่
เออ
อ๋อโอโอถ้าเป็นกูนะ
ผมมี ผมมีอีกคำหนึ่งจะฝากให้
ถ้ามันพูดแบบเนี้ย กูทำแบบนี้เลย
ผมหิวข้าวครับ
นี่เลย
เดี๋ยวผมมาแก้ใหม่ครับไอ้บูชาไอ้ไอ้ซุปเปอร์เล่อะ
อะไรนะ
ผมขอด้วยครับพี่บูชาไอ้ซุปเปอร์เล่
ไอ้เหี้ยกูฟันเดินได้
ซุปเปอร์เล็กแปลว่าอะไรซุปเปอร์เล็ก
ไอ้ไอ้สับปะเหร่อก็ได้
อ่ะฮะ
บูสับปะเหร่อ
ผมมีอะไรจะฝากอีกครับผมหิวข้าวครับพี่
กินหมัดกูก่อนไหมล่ะ
ไป
แม่โทรมาแล้ว
อะไรนะ
โอเคมีอะไรจะบอกคนดูก่อนไปคนดูขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคโอเคโอเค
ขอกราบอภัยอย่าไปถักใครนะ
เอ่อ เดี๋ยวจะบอกให้ผู้ชมนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
อ่า
สีสันของเกม Free Fire เร็วๆนี้พวกผมลง
ครับผม
Free Fire Idol ใช่ไหมซีชาร์ก
เออชักทำคลิปแล้วโอทำคลิปยัง
ยัง ส่งไม่ด้วยทำแบบไหนอ่ะ
<laughs> กูลงไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูไปดู
ได้ได้
ฝากท่านผู้ชมด้วยนะฝากบท Free Fire Idol พวกเราด้วยเดี๋ยวเจอกันในงานถ้าติด top สิบ
ทันทันวันนี่เป็นนะ creator เนี่ย
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำด้วยกันนะเนี่ยทำด้วยกันเลยเนี่ย
ทำทำทำ โอเค bye bye ท่านผู้ชมดูเพื่อความสนุกนะครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยก็รู้ด้วยไว้เจอกันใหม่ bye bye พี่ช้าง bye bye เจอกัน
โอเคโอเคโอเค